แล้วก็ไป
อนันทนาค
ถึงอ่าศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมือง
เลี้ยวขวาค่ะเลี้ยวขวาเสร็จก็ตรงยาวอย่างเดียวเลยไปถึงประมวลไทย
เออ
แล้วก็ขวาเข้าวงเวียนวงราง แล้วก็
ประมวลไทยก็เส้นเลยนี่เดี๋ยวเส้นต้นลุ่งแหม
แล้วก็ตรงลงไป
ตอนนี้ไฟสวยๆดิเห็นแล้วบอก
จะไปก่อนไหมคะ จะเปลี่ยนได้นะคะเอาวนวนไหนก่อนก็ได้
พี่หนุ่ม บอบอเจ้าเนี่ย
สายแข็งสายแข็งขนาดนี้
พี่แบบวิ่งไปก่อนเลย
สวัสดีครับ
ยิ่งยิ่งไกลยิ่งแรง
ซื้อซื้อ
วันนี้พ่อภูเขาตื่นแต่เช้ามาก นิวพ่อภูเขาหรือเปล่า
วัน
เรียกกัน เอาชื่อเล่นนะคะ ตั๊กค่ะ
และหน่อยค่ะ
นายสอครับ ไม่ครับ
ทางนู้นแล้ว
มาครับ
เบนนะครับ
พลเองครับ ครับ พลพลคนชอบเรีเรียกเพี้ยน เรียกเร็วๆพลพลพลกลายเป็นจุนก็เลย
นิดครับ
เพี้ยนไปได้ไง
อีครับผม
คิวครับ
ครับไม่
อะไรนะ
คิวครับ
ไอ้นี่คุณคุณ
ชื่อเกอร์ครับ
อ๋อ น้องคิวนี่เอง อ๋อ น้องคิว
ชื่อปอครับผม
ปอภาคภูมิ
เมื่อคืนดึกแล้วครับ
หนักมาหลายวัน
กลุ่มนี้เป็นจะไม่เปลืองเบียร์
คิวมาเนี่ย
อันเขาเกณฑ์สิไปลบกับเขมรนะครับ
ขอโทษครับ
เขาเกณฑ์สิไปลบกับเขมร
ไปมาเสร็จแล้วครับ
เขาวิ่งเสร็จแล้ว
บอกเขาเดินเสร็จแล้ว
ไปตรงไปวิ่ง
เราจะถึงตอน สิบโมง
แล้วเมื่อไหร่นี้ก็มานี่โคตรนี่เขาหัวเราะกันทั้งรถกระบะ
หกโมงผมมาหกโมงเลยครับ
พี่พี่
พี่มาทำอะไรคะวันนี้
วันนี้มา วิ่งชมบรรยากาศเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ค่ะ
เป็นบรรยากาศช่วงเช้าวันนี้เราเริ่มออก ออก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 สตาร์ทกันที่ร้านกาแฟอารมณ์ดีของเฮียมาร์ค
ค่ะ
มาร์คธีรพงศ์
บื้อนามสกุลอะไรคะ
นะครับ พันสายเชื้อ
โอ้โห อายุเท่าไหร่คะ
อายุสี่สิบเท่าไหร่ไม่รู้
เกิดแรมอะไรคะ
แรมสามค่ำ
เดือน
เดือนเดือนสิงหาคม
ปีนักษัตรอะไร
ปีนักษัตรอ่าเสือครับ
แม่นอยู่บอกว่า
เสือเสียครับ
เสือนี่แบบกินแบบไหนคะ
กินแบบน้ำเต้าปูปลาครับ
ว้ายตายแล้ว
หนักเลย
วันนี้น่าจะอาดิดาสเยอะนะ
ป้ายแล้วแหละ
มีหรือยังคะ น่ะคุยไม่รู้เรื่องแสดงว่ายังไม่มี
เช้าหรือเย็นใจยังไม่ยอมแพ้ อากาศจะร้อนหนาวฝนตกแดดแรง เหงื่อที่หยด คือพล งใจให้ก้าวขาออกไป ซ้อมมันเพื่อฝันที่ตั้งใจ วัยรุ่นสนามกลางก้าวให้แรงกว่าความท้อที่เข้ามา ร่างกายเหนื่อยล้าแต่ยังมีแรงใจยังสู้ไม่ถอย วิ่งให้สุด แม้ลมแรง วัยรุ่นสนามกลางเราเกิดมาเพื่อวิ่ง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 ไปวิ่งวิ่งไปวิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งวิ่งไปวิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งวิ่งไปวิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งวิ่งไป วัยรุ่นสนามกลางก้าวให้แรงกว่าความท้อที่เข้ามา ร่างกายเหนื่อยล้าแต่ยังมีแรงใจยังสู้ไม่ถอย วิ่งให้